ยาติดมือมีแต่บัก
เฮาได้ตลกใหม่ ได้ตลกใหม่พี่น้องเฮา
ผมไม่ดอกตลกเขาแล้วตลกเขาแต่ว่าเคยไปเล่นเคยขึ้นไปเล่นที่นี่ล่ะ เคยเล่นเคยขึ้นทั้งเวทีเล่นนี่เลยแต่ว่า มันเป็นหมอลำเหมือนนั่นเป็นหมอลำเหมือนทำนองสารคาม
แล้วเจ้าเฮ็ดเตบเสียบอยู่
เจ้าคือมาไม่เดี๋ยวผมมาไปอาบน้ำใช่ไหม
เจ้านางเฮ็ดเตบเสียบอยู่
ไปกินเขานั่งกินเขาถาม
เขาเรานั่งไล่นี่เนาะสีว่าเลย
เอ้ยถนับไล่ไหลกัน
ก็นั่งคำใจ อาจจะไปอาบน้ำเจ้าภาพเขาอยู่บ่กล้าเสียบ่กล้าไปอาบเนี่ย
เอาน้ำแข็งพยาบังโทษเอิญเอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งไปให้เราก่อน
ไอ้ลูก เจ้าพี่ยังนั่งเสพเสพ
คนอ้วนมันก็เจ็บคนจอยเดเขาวางไหน
เฮ็ดแซ่บแยบ
เฮ็ดซิกงิก
นั่งนั่งเสบแงบอยู่
เป็นแต่เมียอยู่ว่าติ
เงียบเลย
นั่งซิกงิก
ซิกงิกอยู่
ก็คำว่าเตรียมเสียบอีกกี่ไร่แล้วเตรียมเสียบเตรียมเสียบกับเตเสียยังกี่ไร่ของกันน้อง
เตเส
เตเสีย
เพราะมันกัน
เตเสียคือสิเฮ็ดผมเพราะ
ล็อกรถไป
ตาสะ
เอากุญแจกับเสียบอยู่รถตัว สายไฟกับบ่ทันได้ดึงมากับดึงไปตัว ไปเอากุญแจรถมาก่อนสายไฟป่าไปหั่นล่ะ
นอนเบิดมือครับมือเป่า
มันเบิดมือบ่ หีเต้าหีแล่นหยัง
โอ้โหเขาแห่รถแห่ตุ่มตุ่ม
บ่
โอ้นอนได้
ยีเต้าเป็นจังได๋อีกวันนี้
ตัวได้ลูกหนีไหม
ฮะ
ตัวได้ลูกหนีไหมเขาเปิดเครื่องเสียง
บ่
บ่แม่นอังเป่าซอตำพอวันเดี๋ยวนี้แม่ติ้งสิซอหีเต้าหีเลียนมันเป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ บ่กับพระว่า มันเป็นของคำของจองที่แบบว่า ซุ้มที่แบบว่าหูอีโหนอีเหน่คือว่าบ่บ่รู้อีหยังเลยนะก็เปรียบเทียบกับว่าหีเต้าหีแล่นน่ะบ่เคยเห็นจักเที่ยง
อีโหนอีเหน่ลูกผู้ไหนเอา
เอานั่นยังสั่นแล้ว
เต้าหีแล่นอีหยังจังซี่
อีโหนอีเนลูกไผบัดน่ะเป่า
อีโหนอีเหน่ลูกพ่อใหญ่โหน่งพ่อใหญ่เหน่ง เออ
เจ้าพ่อแม่มันซื้อว่าจังไดได้อีโหนอีเหน่นี่กัน
เออ แต่ยิงมากจังซี่ข่อยก็รับบ่ทันแล้วเนาะ ข่อยเริ่มคิด
คิดจะก่อนดีค่ะ
ตลกอัจฉริยะก็บ่ได้ดินี่
เออ บ่ได้แล้วเราได้สมุกได้พอวัน
เอาไว้เน็ต Wi-Fi หยังคือบ่ทันอาบแล้วอยู่
มันก็ไปเรื่อยๆมัน
ไปเรื่อยๆอีหยังเน็ตมันบ่ไป
มันต้องไปย่างเข้าไปใกล้
คนใส่หลาย
ๆเพราะวันแต่งตัวขึ้นไปเลยมัน
โอ้มื้อนี้จะหนีข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
ว่าสอง
ยายหมอดว่าสิพาลูกพาหลานไปออดิชั่นออดิโอ
ออดิโอ
เห็นหลานแล้วเหงื่อแตกซ่าซ่า
ไม่ใช่เหงื่อแตก เกิดอาการเหงื่อไหลออกเองบ่
เห็นหลานเห็นลูกเห็นหลาน
หลานเนี่ย
เออ
เห็นลูกเห็นหลานก็เหี้ยแตกเหี้ยสะ
หาว่า
ยืนกับว่าตรงมันบ่ค่ะเอ้ยเหลือแต่เลียดดังสิออก
ยืนบ่ตรงล่ะยืนอยู่จังซี่ล่ะเหงื่อก็ออกความเลยยืนคือจังอันหนูเชิญยิ้ม
พอยี่หมอดเดี๋ยวตาเลียดดังสิแตกพี่น้องเอ้ย
จะได้เอากระดาษทิชชู่จุกไว้เลือดดังออก
ไอ้ขมอดมืดมิด
อย่ามาเว้าย้อนนี้จืนละขมวดมืดมิดทัศมือนี่
บ่พอยี่พอยี่บี้ก็บ่ไปหมู่บ้านคือบ่เห็นมื้อนี้แล้วว่าวนมาเฟียอยู่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่หมู่บ้านคือบ่เห็น เห็นน้องแอนมานี่เปียงคือจังบ่ไปไสมาไสก็ได้
เอาอยากหูว่าว่านข่อยอยู่ใส่
ว้ายจักไปไสแล้วบ่เห็นเจ้าเนาะ
ข่อยอยู่หลังห้านแหม
ใช่ข่อยก็อยู่หลังห้านแต่บ่เห็นเจ้า
เจ้าแล้วไปเห็นข่อยเย็ด
มาไม่ดูที่บ่ได้เราแข็งไว้
ไปได้ไม่จริงได้จ้า
เอาเสียพี่ขึ้นอยู่แต่มองนี่
นั่นละเอิ้นไปเนี่ยเออเออ
ไปไทยอุ้งอิงมันนี่คือ
แมนบ่ไปเลย
มากเลย ปกติไทยอุ้งอิงนะวันนี้เป็นยังไง
เออ
ให้พี่น้องดูเลยคลิปนี้ผิดปกติมาก
เอิ้นไปเลยยายไล่เอิ้นไปเลย
ไม่ยังหรอว่าฝากพ่อแหลมแมน
ตรง
ไปเลยครับตรงไปหมดเลยหมดอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
โอ้สิหมาเนาะ
เอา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 คือเป็นจังซั่นเนาะ
เร็วเร็วเร็วกำลังกำลังมาแล้วมาแล้ว
ไล่สอบเจาะ
ติดแล้ว
กันแล้วลิ้นสอบเจาะด้วย
กันแลบลิ้นอ่ะ
สอบเจาะด้วย
เดิน
มีไปหนึ่งมีไปหนึ่งเรากำลังอาบน้ำข่อยไปดึงขาแล้วลงแล้วเตะข่อยมาท่านแลบลิ้นเตะข่อยมาท่านข่อยไปแกล้งเล่าไงพอมาหากับพ่อสิเด็ดเดินทางอ่ะตัว
ถามไม่ทิ้งเอาเอาถามไม่ทิ้งเวลาถามไม่รู้เอาหนังเสียงอะไรอยู่เอาผู้อยู่หันกับพ่อกล้าย่างไป
ไปโลดเราดีก็ดอนพอสีนู
เจ้าของบ้านน่ะ
แม่น
ไม่อาบน้ำ
มันใหญ่สีนูเราดีดี
คลิปลงแล้ววันนี้เพิ่นเพิ่นกันอัพโหลดแล้ววันนี้สองเซียวเอาโหลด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 ฟ้าวโหลด
ลงแต่กับของหลายอ่ะ
ฟ้าวโหลดฟ้าวโหลดยาซ่าเท่าไหร่แล้วคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ห้าหมื่นแล้ว
เจ้าได้แล้วนะ
สี่หมื่นกว่ายังพูดน่ะ
เอาของเพจเพจคือบ่มีผู้ใดตั้งค่าไอ้โฆษณาให้
ว่ามีมันไปของมันเองตัว
มันสิตั้งค่าได้จังไดมันคนติดตามมาทันถึง
แค่ภาพไป
บ่แม่นของของเพจอันนี้นะ
ลำเพิ่นน่ะ
แม่น
เออคนติดตามมาทันถึงมันสิตั้งค่าได้ไง
ระวังพ่อใหญ่หวังว่าเด้อ
ถ้าจิกไปอาบน้ำก่อน
พ่อใหญ่หวังหูจักระวัง
ถ้าจิกไปอาบน้
มีกูมีกิกได้
ำไปมา
พูดน่ะว่าหลวงพ่อไปแล้วครับแม่ดู
ตลกไหมตลกไหม
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ของผมเขาเองครับเขามีหน้าที่ไทยอย่างเดียว
ของพวกคนสิเฮ็ดเอง
เขาทำของเขาเองเราไม่เกี่ยว
เขาจะถึงเวลาเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีเลย
ถึงเวลาที่เขาจัดการเอง
ครับ
เพลงใดล่ะล่ะ
เอาเถอะเฝ้าได้เด้อนี่
เพลงใดล่ะหมา
อัน อันเขาเอิ้นว่ายังของของสุรพลสมบัติเจริญไหม
เอาเอิ้นพ่อบี้ไปนำแน่ล่ะ
ร่องเรือมา
เอิ้นพ่อบี้ไปนำแน่พ่อบี้เจ้านั่นน่ะ
สักคน
มื้อนี้เห็นมาเป่าแต่แต่รถเอาไปไส
อาการเราแปลกๆตัวก่อน
ตอนนี้ ยูทูบ มันได้แล้ว
นี่เขายังเนี่ย
บ่ล่ะโอ้ย
เริ่มขึ้นเวทีแล้ว
จะพัดน้องแอนมานั่งนี่บ่ไปไสเด้เสียบี้ก็ได้
โยนหาแต่เรื่องไม่ข่อยได้
เลี้ยงหยังเลี้ยงหยัง
ทั่วสิมาลงข่อยได้บัดนี้
โอ้ยเพิ่นสิมาลงเฮ็ดหยังชั่ว
เสียงตัวน่ะ
ข่อยมายืนอยู่นี่พอข่อยมาโหลดนี่ครับแม่ดู
เออแม่ดูกไปละ
ข่อยแม่ติงเห็นบ่นี่ถ่ายปุ๊บก็ลงปั๊บ
ว่าแม่นพุ่นแล้วบ่เขาเจ้าไปนั่งอยู่พุ่น
ลงปั๊บ
เว้านำแน่เสียบี้เว้าแล้วมันบ่เข้าใจแล้วข่อยเบื่อ
ไปวัดอยู่ในวัดนั่นแหละ
เพจไหนนี่เพจเจ้า
บ่เพจของสาวน้อย
ลงไปรับลงไปรับ
รับแล้วเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเพจเพจสาวน้อยเนี่ย มันผู้ติดตามยังไม่เยอะ มันยังสร้างรายได้ไม่ได้ พอสร้างรายได้ได้ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยเขาจะทำเอง
เขาดูแลเอง
ให้เราเอง
เขาเจ้าสิดูแลเอง
เขาเจ้าสิเบื้องไห้เองเบื้องหลังเฮาเฮาแค่อัพอย่างเดียว
เฮาแค่โหลดคลิปลงซื่อ
อัพอย่างเดียวโหลดคลิปอย่างเดียวรายได้คือว่ายังเขาจะจัดการให้เราเฮาเองที่หลังเนาะเข้าใจแล้วเนาะอ่าเป็นเพจเท่านะเฮาเห็นเองทุกปกติทุกอย่างแต่จะเป็นเพจรับเพื่อน Official นี่เขาจะมีแอดมินเพจเขาอยู่ข้างหลังเขาสิคอยเบิ่งให้เฮาทุกอย่างเลยเฮาอัพแต่รูปกับคลิปอย่างเดียว
ๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักอย่างพอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปอย่างเดียวตัดต่อลงเอาลงไปได้เลย